ชายชาติทหารหาญไม่หวั่นเกรงพ้องภัย
ไอ้หนูนอนแล้วเหรอ
เรียบร้อยพ่อ
เฮ้ยนี่อีตอนพ่อไปอาบน้ำมันนะบอกเอ็งพามันไปส่งนางหญิงถึงบ้านแน่ ใช่เปล่า
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วพ่อ
นั่นแน่
แหมก็คนรู้จักกันน่ะจะปล่อยให้เขากลับบ้านคนเดียวได้ยังไงฉันก็ต้องไปส่งเขาที่บ้าน
ฮะ เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกพ่อเขาเป็นแม่ม่ายลูกติด
นั่นแหละ
<laughs>
แรงไปเองจีบแม่ไม้สิใช่ไหม
ก็ยังไม่ปักใจอะไรมากมายหรอก
นั่นแหละ
เออนี่พ่อ
ฮะ
ไหนๆพ่อก็อยู่แล้วฉันจะถามพ่อปรึกษาพ่อสักเล็กน้อย
ถามได้เลยเออถามได้เลย
ไอ้หลักเกณฑ์ในการที่จะจะคัดจะเฟ้น เฟ้นเมียเนี่ย มันเป็นมียังไงบ้างมีอะไรบ้างพ่อ
โถเส้นเมียแม่โถเอ้ยเอ็งน่ะเคยมีเมียแล้วแล้วเสือกมาถามพ่อเหรอ
ปะโทมันต่างมันไม่มันต่างกันพ่อ
ทำไม
ตอนแรกที่ฉันได้กับแม่ไอ้หนูมาเนี่ยนะ
เออ
มันไม่มันไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายเลย
เออ
ฉันไม่ได้มีโอกาสที่จะแหมดูคนนั้นดูคนนี้
เออ
มันปั๊บปุ๊บปั๊บได้
เออ แล้วยังไงแล้วไง
<laughs> ตอนนี้มันชักจะแบบยังไงอะพ่อ
ชักว่าอย่างนี้ดีกว่าชักชักจะมีเรื่องเยอะใช่ไหม
ใช่พ่อ
นี่ไอ้ตา
อืม
หลักเกณฑ์คนที่คิดจะมีเมีย มันมีอยู่เจ็ดแบบ
เจ็ดแบบ
อย่าเอาผู้หญิงเจ็ดแบบมาเป็นเมียกันแล้วกัน
อ้าว
อ้าว ทำไม
แล้วแล้วนายพ่ออธิบายนี่มันเป็นยังไงเจ็ด่แบบ
เออโธ คำโบราณเขาบอก
อืม
เข้าใจไหมล่ะหนึ่งผู้อ่าแม่ผู้หญิงแม่กระชังหน้าใหญ่แม่ไขว่หน้าผัวไม่ยกโคลงล่างไม่ย่างม้าเหาะไม่ดอกคันช่างไม่นั่งภาวนา
ครบเจ็ดพอดี
อ่ามันคล้องกันไหม อ่า
คล้องกันคล้องกัน
เข้าใจไหมล่ะ แม่ภูหยังหรือแม่ยังเนี่ยหมายความว่าผู้หญิงคนเนี่ยจะพูดแล้วก็
อืม
ยัง
ยัง
ถามลูกกินข้าวยังยังกินนี่หรือยังยัง
อืม
นี่เรียกแม่ภูหยัง
อืม
แม่กระชังหน้าใหญ่นี่แหม ทำอะไรหน้าใหญ่ใจโตโอ้ยมือเปิบขอให้เป็นตัวของตัวเองก็แล้วกัน ทำอะไรไม่อั้นใจไม่อั้นว่างั้นเถอะ
อืม ศักดิ์ศรี
เออ แม่ไขว่หน้าผัว
อืม
แม่ไขว่หน้าผัวหมายความว่าผัวจะพูดแล้วอะไรก็แล้วแต่แม่ผู้หญิงคนนี้ไขว่โอ้ยใครจะพูดอะไรแทนรับแทนผัวหมดพอผัวอ้าปากจะพูดไม่ทัน
อืม
เมียพูดแล้ว
คว้าไปซะก่อน
อ่าแม่ไขว่หน้าผัว
อืม
แม่ยกโคลงล่างคนคนนี้ทำกับข้าวไม่เป็นทำครัวไม่เป็นผัวอยากจะกินอะไรเมีย จับชามจับถ้วยจับหม้อซื้อข้าวซื้อปลามาให้กินทำกับข้าวไม่เป็นเรียกยกครัวลงล่าง
โอ้ไปพึ่งพาข้างนอกเอา
แม่ย่างม้าเหาะพอผัวลงจากบ้านพับไปเลยขึ้นบ้านนู้นลงบ้านนี้คุยกันอุตลุดนินทากันมาไลเลยแม่ย่างม้าเหาะ
อยู่นิ่งไม่เป็น
ไม่เป็นเรียกแม่ย่างม้าเหาะ แล้วรู้อีกอีกอีกที่อะไรรู้เปล่า
อันไหน
แม่กระดอกคันช่าง
อ่าอันนี้ฉันรู้
อ่า
อ่า อะไรก็ช่างหมดอ่าผัวยังไม่กินข้าวก็ช่าง
อ่า เออ
อ่าลูกยังไม่อาบน้ำก็ช่างอ่าบ้านจะรกแค่ไหนก็ช่าง
จ้ะ เอ็งรู้ดิ <laughs> เออแล้วไอ้แม่นั่งภาวนาอีกอย่างหนึ่งพอผัวลงจากบ้านพับเอาละคุยนินทาคนนู้นนินทาคนนี้
อืม
อู้ด่าแหลกเลยนั่นภาวนาแล้วแม่นั่งภาวนา
ภาวนาแล้วมัน
ไอ้ผู้หญิงที่พ่อว่าเนี่ยมันเข้าข่ายเอ็งมั้งเปล่าวะ เออ
อืม
เออ
ยังอะพ่อยังยัง
ทำไม
อืมคิดไปคิดมาเนี่ยนะไอการเลือก เลือกเมียสักคนเนี่ยรู้สึกมันไม่ใช่ง่ายนะพ่อนะ
เออใช่พ่อเตือนเอง กลัวเองจะคว้าไอ้พวกที่ไม่เป็นสับปะรดนั่นแหละเข้าใจหรือเปล่าว่าเป็นเมีย นี่พ่อจะเตือนนะ
อืม
คนเรานะมันมีตำหนิอยู่ด้วยกันทั้งนั้น
อืม
เข้าใจไหมตำหนิที่เห็นภายนอก มันไม่ทำให้คนระยำได้หรอก ไอ้ตำหนิที่เห็นภายในในสันดานนี่สิ
อืม อืม
มันจะบงการให้เจ้าตัวเนี่ยทำผิดได้ร้อยสีพันอย่าง
มาหาพ่อ
ทำไม
<laughs> พูดคำคมกริบเลยนะ
<laughs> เตือนเองกลัวเองจะประมาท
<laughs> อืม
<laughs> นี่ไอ้ตอนที่พ่อจะกลับสุโขทัยเนี่ย
ทำไมกัน
ลูกของเองเนี่ยจะฝากใครเลี้ยงตอนเองมาทำงานเนี่ย
แหมพ่อเปลี่ยนเรื่องเร็วฉันกลับลำไม่ทันเลย ไปห่วงทำไมล่ะ
ทำไม
ฉันน่ะเตรียมทางไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ทำไม
นี่ฝั่งเขาโน้นฝั่งตรงข้ามบ้านเราเนี่ยหมู่ประดิษฐ์เขาเนี่ย
เออ
เมียเขาเนี่ยชอบเลี้ยงไก่มีอาชีพเลี้ยงไก่
เออ
วันๆก็ไม่ทำอะไรอ่ะถ้าทำงานบ้านอย่างเดียว
เออ
ฉันก็จะแวบไปหาเขาหน่อยแล้วก็ฝากไอ้หนูไว้
เฮ้ยจะฝากเขาเลี้ยงเหรอ
อืม
เองต้องพูดเขาก่อนนะ ไปอธิบายเขาฟังฟังก่อนว่าลูกเองไปยังไงเข้าใจเปล่าลูกเองซนขนาดแล้วซนมาอะไรเลยอธิบายเขาฟังก่อนนะว่ากูนอนแล้วเว้ย
อ้าว อ้าวเตีย นี่กินขนมเนี่ยก่อนนอนนี่ไม่ไปแปรงฟันเหรอ
จำได้ฉันเนี่ยจำได้ติดตาเชียว ผมมวยข้างบนนั้นผมยาวเชียวตานี่เขียวปากแดงจัดเลย
เฮ้ยใช่ผีแน่เหรอ
โอ้ยแน่สิถ้าไม่ใช่ผีแล้วจะขึ้นไปนั่งบนกำแพงวัดได้ยังไงล่ะโอ้ยพูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยเนี่ยฉันไม่กล้ากลับบ้านทางนั้นอีกแล้วเนี่ยพอระวังไว้ให้ดีนะนี่ผ่านป่าช้าอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอย่าพูดคนยิ่งกลัวอยู่ไอ้ป้า
เฮ้ย
มวยมาเลยป้า
อีบ้าร้องทำไมตกใจหมด
หน้าของคุณเหมือนผีไม่ผิดเลย
ว่าฉันหน้าเหมือนผีเหรออีบ้า
อ้าวก็เหมือนจริงๆค่ะสมทรงนี่ไงผีผู้หญิงที่นั่งอยู่บนกำแพงวัดหน้าเหมือนคุณต้องไม่มีผีเลยน่ากลัวไหม
น่ากลัวสิสายถ้าเจอผีหน้าอย่างนี้นะจะช็อกตายเนี่ยตรงนั้นเลย
อีบ้าสองตัวอีบ้าสองตัวมาว่าฉันหน้าเหมือนผีได้ยังไงมามีมามีมามีต้องจัดการต้องช่วยต้องจิตเอ้ยไม่ใช่ช่วยนลินพิไลด้วยมันว่านลินพิไลหน้าเหมือนผี
อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
มันว่านลินพิไลหน้าเหมือนผี
มันก็เหมือนจริงๆนี่ลูก
อ้าวไม่ใช่
มานี่ก่อนที่นางสมทรงนางแก้วตา มานี่ แกมาว่าลูกฉันหน้าเหมือนผีทำไม มานี่
หวา
มาพยุงใจนั่งตรงนู้นก่อนเร็ว
คุณนายจะนั่งตรงไหนถึงจะด่า
นั่งตรงนู้นจะได้ด่าขนาดขนาดปากหน่อย
มาตรงนี้มามีนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้จะได้ด่าขนาดขนาดปากหน่อยไปเดี๋ยวเธอนางแก้วตานางสมทรงแกมาว่าลูกฉันได้ยังไง
มามีมามีต้องชำระความให้หนูนะคะ
ไม่แกจะไปรับความมันว่าหนูว่าไงลูก
มันว่าหนูเหมือนผีบนกำแพงวัดน่ะ
นางแก้วตานางสมทรงแกมาว่าลูกฉันน่ะหน้ามันก็ผีบนกำแพงวัดแล้วแกน่ะเหมือนไอ้ผีที่ไม่มีผีพเนจรแม้กระทั่งกำแพงยังไม่มีที่นั่งอยู่
ดี
ดีไหมลูก
ดีค่ะแม่ดีมาก
นั่นแล้วมันว่าลูกน่ะหน้าเหมือนผีบนกำแพงอะยังดีนะลูกนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว มันก็ยังดีกับผีพเนจร ใช่ไหมลูก
ดีดี
เออแล้วลูกลูกลูกขึ้นนั่งแต่งผีเอ้ยไม่ใช่แต่งหน้าจะไปไหนลูกแต่เช้า
จะไปหาจ่าเนต
หาจ่าเนตไปหาทำไมกัน
หนูคิดถึงเขาเมื่อคืนหนูฝันว่าหนูถูกงูรัด
แล้วลูกเราจะไม่ได้จ่าเนตรัก
แม่แม่พูดยังไม่ต้องเขิน
ฉันนี่จะแม่ก็ตก
ที่พ่อเห็นเนี่ยนะ ก็เป็นหมู่ช่าง แล้วก็หมวดพาหนะเลยไปหน่อยก็จะเป็นกองร้อยของฉัน
โอ้ยไม่ไหว
ทางด้านขวาเนี่ย ก็เป็นค่ายมวยศิษย์สำเริง แล้วก็ตรงไปนี่ที่เราจะไปออกตลาดเนี่ยนะ
เออ
ก็ เราต้องผ่านไอ้สนามฟุตบอลก่อน
เออแล้ว
แล้วก็ฉันจะพาพ่อดู
ไปเอาแล้วโธ่เอ้ยบรรยายจริง เอ็งพาพ่อนี่เดินไปได้ครึ่งค่ายยัง โอ้โธ่ไม่ดูไปแล้วแล้วค่ายอะไรวะกว้างชิบเอ้ย
เออ
กว้างเหลือเกินไม่ดูแล้วเอางี้ดีกว่า ไปกินข้าวที่ตลาดเอ็งพาพ่อเดินเนี่ยเอ็งนึกว่าพ่อเป็นผู้การตรวจค่ายเหรอ โอ้โธ่ไป
ก็นึกว่าอยากจะดูอ่ะ
ดูดูให้ตาย
เอางั้นพ่อก็ซ้อนท้ายแล้วกันแล้วก็เอาจับไอ้หนูเอาไว้ก็ได้
เออเออเอาเอา
อ่ะ
ตาย
ยืนยืนลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าวใครอ่ะ
แหม กำลังว่าจะไปหาคุณจ่าที่บ้านอยู่พอดีเลยค่ะ
เออเหรอครับ
ค่ะ
มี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 ธุระอะไรเหรอครับ
ต้องมีธุระด้วยเหรอคะ อ๋อค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะจะเอาขนมมาให้ลูกคุณจ่าเลยค่ะ
อ๋อ โหเออเออ
ขอบคุณค่ะ
โห รบกวนเปล่าๆครับ
โอ้ยไม่รบกวนเลยค่ะแหมเราคนกันเองแท้ๆมีอะไรก็ต้องนึกถึงกันจริงไหมคะ
อ่าอ๋อผมลืมแนะนำไปครับนี่พ่อผมครับ
ค่ะ โอ้คุณพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ย แหมตกใจ
แหม
หวัดดีจ้ะหนู
คุณพ่อยังดูหนุ่มยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะ สงสัยตอนหนุ่มๆเนี่ยคงจะหล่อน่าดู ความจริงเจอคุณพ่อหนหนึ่งแล้วค่ะที่ตลาดแต่คุณจ๋าไม่ได้แนะนำยังนึกว่าเป็นพี่ชายเลยค่ะ
<laughs> จริงๆเลยนะครับแถวที่บ้านของเราเนี่ยนะฮะเขาหาว่าพ่อเนี่ยนะฮะ ตอนหนุ่มๆเนี่ยไม่แพ้ลือชัยครับหน้าเหมือนเปี้ยเลยฮะ
อะ ไอ้เน่ พูดเกินไปปะโทพูดอย่างนี้ก็อายแย่สิว่าแม่
ค่ะ
แต่ความจริงนะครับ ก็เป็นความจริงครับ
น่า
เหมือนเหรอคะ
มีส่วนคล้ายครับ
ครับ
แหมคุณพ่อนี่มีอารมณ์ขันนะคะ
ครับ
มีหน้าถึงยังดูหนุ่มอยู่ โอ้แล้วจะไปไหนกันคะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรครับผมพาพ่อเขาดูชีวิตในค่ายนะฮะแล้วก็จะพาเขาไปทานข้าวที่ตลาด
เออถ้าอย่างนั้นว่างๆแวะไปเที่ยวที่ร้านสิคะ
จ้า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 
จะทำขนมทำกับข้าวให้ทานค่ะ อย่างคุณพ่ออารมณ์ดีคุยสนุกอย่างนี้นะคะรับรองว่าคุยกับคุณแม่แล้วจะต้องถูกใจกันแน่ๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคุณแม่ไม่เป็นไรนะครับแต่คุณพ่อหนูนะครับ มันจะจะกระทืบคุณพ่อนี่
คุณพ่อหนูตายแล้วค่ะคุณพ่อขา
ตายแล้ว
ตายแล้ว
พ่อ พ่อ พ่อผม
ตายแล้วค่ะ
ผมว่าเกรงใจนะฮะแบบว่าเอาเอาเป็นว่าว่างๆแล้วจะแวะไปแล้วกันนะครับเอาเป็นคราวหน้าไปดีกว่าครับ
อ่า
นะครับ
และไปรบกวนแน่นะคะ
รบกวนครับจะรบกวน
ถ้าอย่างนั้นก็กลับก่อนก็แล้วกันนะคะอย่าลืมไปรบกวนนะคะ
ครับ ครับขอบคุณขนม
กลับแล้วค่ะ
ขับรถระวังหน่อยนะครับ
สวัสดี
อ้าวสวัสดีครับเอ้ย
สวัสดีครับ โอ้
อย่าลืมไปรบกวนนะคะ
จ้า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 เออ
อยากถูกรบกวนค่ะ
อารมณ์ดี
ไอ้นี่
เออฮะ
เขาชวนไปกินข้าวที่บ้านแล้วทำไมไม่ไปวะ
โหไม่เอาพ่อขี้เกียจ
ทำไมเล่า
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเรื่องอะไร แหมนี่เฮ้ถามจริงนะ แม่เขาเนี่ย อายุเท่าไหร่วะ นี่พอๆกับพ่อไหม
สนใจสิโอ้อายุแกไม่ไม่เท่าไหร่แล้วพ่อ
นะ
หกสิบอ่อนๆ
โอ
เท่านั้น้เองแล้วนี่ผมดูรูปแล้วตอนสาวๆอย่างนี้เลย
โอ้โหเป็นไงวะ
อือหือ สวยพ่อสวยมากเลยแล้วก็พ่อนะแต่ว่าอืมจะพูดยังไงดิแกแกเป็นคนที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะพ่อนะไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไป
เหรอ เออ เออ เออ
แกจะชอบนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยวันๆเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือศึกษาดูทีวีฟังวิทยุไปเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่หยิ่งในศักดิ์ศรี ใช่ไหมล่ะ
อืม นอกเหนือจากศักดิ์ศรีนะแกถือตัวด้วย
เออ เป็นยังไง
พอแกจะลุกขึ้นไปไหนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยพ่อต้องมีคนมาประคับประคองต้องมีคนมาอารักขา
เออเออ เออถ้าเป็นงั้นจะเปล่า
<laughs> จริง
จริงเหรอ
จริง
เป็นผู้หญิงหญิงในศักดิ์ศรีใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อ
เป็นไง
แกเป็นอัมพาตพ่อ
อะ เอาคุณเอามาพาดไปให้พ่อเหรอไปไปกินข้าวที่ตลาดไปเอาแล้ว
อ้าว อ้าวก็เห็นถามใหญ่
ไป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  ไป
หกสิบอ่อนๆนะพ่อนะ สวัสดีครับ หกสิบอ่อนๆนะพ่อ
ไหวเอา
น่ารักด้วย
ห้าสิบ <laughs> นี่หนู ทำหน้าให้มันรอหน่อยสิ ฮะเข้าใจไหม แม่นั่งหน้าเงาหน้างอเดี๋ยวเธอโตขึ้นจะหาเมียไม่ได้
ไม่ฮะ
เออ ให้หานี่เดี๋ยวพ่อเองเขาก็มานะเขาไปทำงาน คนทำงานเน่ะต้องกลับตามเวลา รู้เปล่า
ปู่ยุ่งนะ
อ้าวแล้วกัน
พ่อเขาจะสัญญาว่าจะพาไปสนามเด็กเล่น
เหรอ
เดี๋ยวก็มืดมองอะไรไม่เห็นหรอก
หุยยังไม่มืดหรอกอีกตั้งนานแหม
ปู่
ทำไมรีบกิน
ทำไมผู้ใหญ่เขากลับบ้านกันยืดยาดล่ะ
เหรอ
เขาไม่รู้หรือไงว่าลูกเขาคอยอ่ะ
อ้าวมาถามปู่ยังไงเดี๋ยวพ่อเองมาก็ถามพ่อเองดูที่เข้าใจไหมน่ะมาแล้ว
อ่ะ ปู่หลานทำอะไรกันอยู่
<laughs>
พ่อ ทำไมรีบกลับมาล่ะ
นั่นแหละ <laughs> นี่ มันงอน
อะไรนะ
มันงอน
ฮะ
หุย เดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอกมันงอน เข้าใจไหม้
โอ
โอ้โอ้
อ้าว
โอ้ย
พ่อเป็นไรเฮ้ย
โอ้ยเป็นลม
เฮ้ยเป็นลม
โอ้ยไม่ไหวแล้วไปไหนไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วไปสนามเด็กเล่นก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้
พ่อ พ่อ พ่อ
อะไร
พาหนูไปเที่ยวก่อนพาหนูไปสนามเด็กเล่นก่อน
ทำไม
เดี๋ยวค่อยกลับมาเป็นลม
โอ้โห อัดให้เลยไอ้หนูนี่เดี๋ยวอัดให้เลยนี่ห่วงเล่นมากกว่าห่วงพ่อเหรอฮะให้มันได้อย่างนี้สิ
เออ
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 
พ่อเป็นไร พ่อเป็นไร อะไรอีกแล้วพ่อ พ่อเป็นไรอีกแล้วพ่อ
หิวน้ำไม่มีแรงไปไหนแล้วหิวน้ำโอ้ยทำอะไรไม่ได้
เรื่องมากจริง
ๆอย่าช้า
พ่อเรื่องมากจริง
น้ำเย็นๆนะ โอ้
ก็ได้
โอ้ แล้วแล้วทำไมนานจังโอ้โห น้ำช่วยเดียว
นี่กล้วย นี่น้ำเย็นเดี๋ยวก็บ่นกล้วยอีก
รู้มากจังเราอะฮะ รู้ทันพ่อนี่ เดี๋ยวเตรียมตัวไปได้แล้ว พ่อเดี๋ยวฉันไปก่อนนะเออเดี๋ยวกลับมากินข้าว หรือว่าพ่อจะไปด้วย
เฮ้ยไปแล้วโอ้ข้าไม่ใช่เด็กนี่หว่าป้าโตเอ็งไปแล้วกลับเร็วๆแล้วกันเดี๋ยวข้าวจะเย็นซะหมด
จ้ะพ่อ
ไปเอ็งไป
ฉันผักฝากด้วยนะ พร้อมไหม ประทานโทษไป